เรียนคณาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีผู้เข้ารับฟังสัมมนาทุกท่านครับ กระผม นายยุคนธร จันทรานุวัฒน์กูล จะมานำเสนองานวิจัยเชิงสำรวจที่เกี่ยวกับการปรับปรุงวิธีการ DevOps ด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งถูกจัดแสดงในงาน International Conference for Innovation in Technology ปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สาม โดยมูฮัมหมัด ซาราซูน อาลี และดิวิเจภูลี อาจารย์ที่ปรึกษาคือ อาจารย์อริทัศน์ ศิลพัฒน์วงกรครับ โดย Agenda จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกันครับ คือ หนึ่ง Introduction สอง Theories สาม Methodology สี่ Case Study และ ห้า Conclusion ครับ เรามาเริ่มกันที่ Introduction นะครับ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ จะมีทีม Development ที่ทำหน้าที่ในการเขียนโค้ดพัฒนาซอฟต์แวร์ และทีม Operation ที่คอย Monitor และ Deploy ระบบครับ จึงได้มีการคิดค้นวิธีการ DevOps ขึ้นมา เป็นการประสานงานทำงานระหว่าง สอง ทีมเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานครับ แต่ในปัจจุบันความซับซ้อนของระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้การใช้วิธีการ DevOps แบบดั้งเดิม พบความท้าทายในการส่งมอบซอฟต์แวร์ครับ และในขณะเดียวกัน ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้มีการใช้งานอย่างแพร่หลายมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นแชทบอทหรือ Machine Learning ผู้วิจัยจึงต้องการนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับ DevOps เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นไปอีกครับ ต่อไปเป็นทฤษฎีเบื้องต้นครับ โดยเริ่มจาก Incident Management หรือการจัดการเหตุการณ์ เป็นกระบวนการในการจัดการกับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระบบ ไอ ที เพื่อฟื้นฟูการทำงานของระบบให้กลับมาเป็นปกติครับ โดยจะมี สี่ ขั้นตอนคือ การตรวจจับเหตุการณ์ การวิเคราะห์ การแก้ไข และการติดตามผลครับ Anomaly Detection หรือการตรวจจับความผิดปกติ เป็นการใช้ Machine Learning เพื่อตรวจจับความผิดปกติครับ เช่น ตารางนี้แสดงถึงจำนวนผู้เข้าใช้งานครับ โดยจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ผู้เข้าใช้งานจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ แต่เมื่อ สิบหกนาฬิกา ผู้เข้าใช้งานกลับเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย คน ซึ่งแสดงถึงความผิดปกติครับ Predictive Analytics หรือการคาดการณ์เชิง หรือการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ เป็นการใช้ Machine Learning ที่ถูกฝึกโดยใช้ข้อมูลในอดีต เพื่อคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ช่วยให้สามารถวางแผนได้อย่างล่วงหน้าครับ Methodology ครับ ผู้วิจัยได้ศึกษางานวิจัยอื่น ๆ และค้นคว้าข้อมูลว่าจะนำ เอ ไอ มาปรับใช้งานกับ DevOps ได้อย่างไรบ้าง และนำเสนอ Case Study ครับ โดยหลังจากการค้นคว้าข้อมูล ผู้วิจัยพบว่า เอ ไอ มีบทบาทช่วยในการปรับปรุง DevOps ได้ ห้า เรื่องด้วยกันครับ คือ หนึ่ง Intelligence Automation การทำงานอัตโนมัติอัจฉริยะ เอ ไอ ช่วยลดภาระงานที่ต้องทำซ้ำๆและใช้เวลานาน เช่น การ compile โค้ด การทดสอบ และการนำไปใช้ โดยปรับงานต่างๆให้เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติครับ สอง ซี ไอ ซี ดี Pipeline เอ ไอ สามารถปรับปรุง ซี ไอ ซี ดี Pipeline ได้ เช่น การตรวจสอบคุณภาพโค้ด และการตรวจหาบั๊กและจุดอ่อนของโค้ดได้โดยอัตโนมัติครับ สาม Predictive Analytics and Resource Optimization Predictive Analytics สามารถช่วยให้คาดการณ์ความต้องการในการใช้ทรัพยากรได้ครับ ซึ่งจะช่วยให้องค์กรสามารถปรับการใช้งานทรัพยากรได้อย่างเหมาะสมครับ สี่ Anomaly Detection and Incident Management เป็นการใช้ Machine Learning ที่ถูกฝึกโดยใช้ข้อมูลในอดีต ช่วยแจ้งเตือนเหตุการณ์ได้ ช่วยตรวจจับเหตุการณ์ได้ล่วงหน้า และช่วยให้การตอบสนองต่อเหตุการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วครับ สุดท้าย ห้า Chatbot and Virtual Assistant Chatbot และผู้ช่วยเสมือน สามารถช่วยหาปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ช่วยทำงานที่ต้องทำซ้ำๆอย่างอัตโนมัติ และช่วยหาแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดได้ครับ Case Study ครับ โดยผู้วิจัยได้ทำการศึกษาการนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับ DevOps ขององค์กรหนึ่ง ซึ่งพบปัญหาในด้าน การทำ ซี ไอ ซี ดี Pipeline การจัดการเหตุการณ์ และการจัดการทรัพยากรครับ องค์กรจึงได้นำ เอ ไอ มาปรับใช้กับกระบวนการในการพัฒนาครับ โดยเริ่มจากการนำ Machine Learning มาปรับใช้กับ ซี ไอ ซี ดี Pipeline ครับ โดยจะมี สอง เรื่องด้วยกันคือ การวิเคราะห์โค้ดที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งจะช่วยให้หาบั๊กหรือจุดอ่อนในโค้ดได้ครับ และ สอง การเลือก Test Case แบบอัตโนมัติ เอ ไอ สามารถเรียนรู้จากผลการทดสอบในอดีต ช่วยให้จัดลำดับความสำคัญในการทดสอบ เพื่อลดระยะเวลาในการทดสอบได้ครับ และด้วยการใช้ สอง สิ่งนี้ ทำให้ได้ Feedback Loop เร็วขึ้น และมีการเผยแพร่ซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพมากขึ้นครับ การจัดการเหตุการณ์ครับ ได้มีการใช้ เอ ไอ Chatbot เข้ามาช่วยในกระบวนการทำงาน ซึ่ง เอ ไอ Chatbot ตัวนี้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลรายงานเหตุการณ์ ข้อมูลบันทึกระบบ และสามารถเฝ้าสังเกตข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ครับ ซึ่งจะช่วยให้ เอ ไอ Chatbot ตัวนี้สามารถช่วยหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้ และช่วยแจ้งเตือนปัญหาไปยังทีมที่เกี่ยวข้องได้ครับ และได้มีการใช้ Machine Learning เพื่อช่วยในการหาต้นตอของปัญหา และช่วยเร่งกระบวนการในการแก้ไขปัญหาได้ครับ ในการจัดการทรัพยากร ได้มีการใช้ Predictive Analytics ซึ่งจะช่วยให้ข้อมูลเชิงลึกในความต้องการในการขยายตัวของทรัพยากร และช่วยตรวจสอบให้มั่นใจว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นถูกจัดสรรได้อย่างเพียงพอครับ โดยจะช่วยให้องค์กรนั้นมีการปรับใช้ทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ครับ ผลลัพธ์จากการทดลองครับ การใช้ Machine Learning ร่วมกับ ซี ไอ ซี ดี Pipeline จะช่วยให้องค์กรนั้นเพิ่มรอบการเผยแพร่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนครับ และในด้านการจัดการเหตุการณ์ ทำให้จัดการกับเหตุการณ์ได้เร็วขึ้น ส่งผลให้ลดระยะเวลาในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และด้านการจัดการทรัพยากร ช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ Cloud Infrastructure ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Conclusion ครับ เอ ไอ มีส่วนช่วยในการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน ช่วยให้การจัดการเหตุการณ์ดีขึ้น และช่วยจัดการทรัพยากรได้อย่างเหมาะสมครับ โดย Case Study นี้ครับ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับการทำงานในสภาพแวดล้อมแบบ DevOps ครับ โดยแสดงให้เห็นว่ามีการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานนะขออภัยครับ การดำเนินงานที่วัดผลได้ครับ โดย Case Study นี้แสดงให้เห็นถึง ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในการนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับ DevOps ครับ โดยสรุปแล้ว การประสานรวมระหว่าง เอ ไอ และ DevOps มีความเป็นไปได้อย่างมหาศาลครับ ช่วยให้องค์กรนั้นมีความคล่องตัว มีความน่าเชื่อถือ และมีคุณภาพที่สูงขึ้น ในกระบวนการพัฒนาและส่งมอบซอฟต์แวร์ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ทริปเปิล อี ดอท คอม ตามแหล่งอ้างอิงนี้ครับ ขอบคุณครับ